ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ เทศบาลนครขอนแก่นนะครับได้จัดกีฬา สำหรับเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กของเทศบาลของเรานะครับตอนนี้ขบวนแห่ ขบวนพาเหรดของเรากำลังเข้าสู่สนามขอเชิญท่านผู้ชมได้รับชมได้ณบัดนี้ครับ ครับสำหรับขบวนที่กำลังผ่านหน้าท่านผู้ชมตัวนี้ก็คือศูนย์พัฒนาเด็กศรีสว่างโนนทันนะครับนี่ก็เป็นอีกศูนย์หนึ่งที่ทางคณะกรรมการแล้วก็ ผู้ปกครองให้ความสนใจส่งบุตรหลานเข้ามา อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กของเรา ศูนย์นี้มีนักเรียนทั้งหมด97คนนะครับ แล้วก็มีคุณครูอยู่4ท่าน ซึ่งวันนี้ ทางคณะกรรมการศึกษาแล้วก็ผู้ปกครองเด็กได้มาร่วมงานของเรามากทีเดียวนะครับ
เก่งมาก พี่มิ้นเร็วหน่อยพี่มิ้นนั่นป้ายแล้วลูก พี่มิ้นจำนะ
ครับสำหรับขบวนสุดท้ายนี้เป็นขบวนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทพารักษ์ 5นี่ก็เป็นอีกชุมชนหนึ่งนะครับที่เราได้จัดการศึกษาให้สำหรับเด็กวันนี้มาในคอนเซ็ปต์ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กจนวันนี้โตเป็นผู้ใหญ่เจอปัญหามาก็เยอะแต่ขอบอกว่าไม่เท่าไรผมจะลุยผมจะแก้แม้ต้องเดินเข้าใส่แต่มีเรื่องเดียวที่ยอมแพ้คือเรื่องหัวใจพยายามฝึกแล้วแต่ก็ไม่เก่งสักทีตกหลุมรักเธอแล้วไม่รู้จะทำไงดีใครเข้ามาจีบเธอมันหงุดหงิดซะไม่มีเมื่อได้เรื่องของเรามันจะลงเอยสักที ไม่ใช่เด็กๆใครก็เรียกพี่ผู้ใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
ลุงป้านาอาคุณยายคุณตายังเกรงใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
สู้ได้หมดไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
แต่พอเป็นเรื่องเธอไม่รู้จะทำไง
เรื่องหัวใจไม่ใช่เรื่องธรรมดา
แก้ยากแก้มากโอ้ยทำไมมันยุ่งยากโน่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ได้โอ้ยทำไมมันเรื่องมากมันคงจะยากที่ทำให้เธอน่ะสนใจทำนายังไงสักว่าทำไม่เชื่อไปถามควายไม่มีทางออกไม่รู้จะบอกจะทำจะแก้ยังไงมันพูดไม่ออกมันบอกไม่ถูกไอ้เรื่องความรักไอ้เรื่องหัวใจมันหากมาทองคนอื่นมันไงแค่ได้ทุกทีไปแต่พอเป็นเรื่องของเธอหมดปัญญาไม่รู้ทำไง
ไม่รู้จะทำยังไงที่ทำให้เธอมาหลงไหลบวชสักพรรษาหนึ่งให้เธอ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับนะคะเข้าสู่การแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครขอนแก่นสัมพันธ์ครั้งที่ 2 ประจำปี 2553 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นนะคะซึ่งเมื่อเช้านี้ก็ได้ทำพิธีเปิดการแข่งขันไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็ได้ทำการแข่งขันนะคะกีฬานักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง 7 รายการด้วยกันนะคะซึ่งตอนนี้ก็กำลังดำเนินรายการแข่งขันไปอย่างเมามันมากนะคะรายการแรกที่เราแข่งขันนั่นก็คือการแข่งขันเก้าอี้ดนตรีส่วนรายการที่ 2 ที่แข่งเสร็จไปแล้วก็จะเป็นการแข่งขันเกมครอบครัวสุขสันต์นะคะรายการที่ 3 ก็จะเป็นแข่งขันโยนลูกบอลลงตะกร้ารายการที่ 4 ก็จะเป็นการแข่งขันส่งลูกบอลนะคะและรายการที่ 5 ก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งเปรี้ยวอุ้มแตงรายการที่ 6 จะเป็นการแข่งขันขี่ม้าก้านกล้วยและรายการสุดท้ายที่จะแข่งขันในวันนี้ก็คือจะเป็นการแข่งขันเตะฟุตบอลนะคะสำหรับการแข่งขันนั้นก็ขอเชิญท่านผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศการแข่งขันที่กำลังสนุกอยู่เลยค่ะ
ไม่รู้จะทำไง
เรื่องหัวใจไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ไม่ใช่เด็กๆใครก็เรียกพี่ผู้ใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
คุณป้าน้าอาคุณยายคุณตายังเกรงใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
สู้ได้หมดไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
แต่พอเป็นเรื่องเธอไม่รู้จะทำไง
เรื่องหัวใจไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ครับ
แข่งครอบครัว แล้วเป็นไงคะได้รางวัลอะไรคะ
รางวัลชีวิตครับอยู่กับลูก
ได้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองกับลูกใช่ไหมคะ
ครับผม
แข่งเขาเรียกแข่งอะไรคะแข่งแต่งตัว
แข่งติดแล้วก็กินผลไม้กินอะไร
ชนะใช่ไหมคะ
ครับผม
ได้ที่หนึ่ง
นะ
คุณแม่ครับสวัสดีครับศูนย์พัฒนาเด็กใดครับ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชุมชนการเคหะครับ
มาในนามคณะกรรมการหรือว่าผู้ปกครองเด็กหน่อยเนาะ
มาในนามคณะกรรมการค่ะ
แม้ว่าเป็นไรรูปแบบการจัดงานมื่อนี้เขาทาปะครับ
เขาท่าค่ะดีค่ะ
คุณติงครับสวัสดีครับอันนี้ เมื่อนี้ศูนย์เทพรักษ์นี่คอนเซปต์อย่างน้อนเพิ่นแต่งตัวมาในขบวนแห่นี่ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนค่ะ
วันนี้เพิ่นซ้อมนักกีฬามานี่สิได้คาดว่าสิเอาจากเหรียญครับวันนี้
คาดว่าอยากได้ทุกเหรียญค่ะทุกประเภทค่ะ
ทุกประเภทสู้ปะครับวันนี้สู้ปะ
สู้ค่ะเด็กสู้ไหมคะลูกสู้ไหมคะ
สู้ไหมครับสู้ไหม
สู้ไหมสู้ไหมลูก
สู้ครับ
ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กจนวันนี้โตเป็นผู้ใหญ่เจอปัญหามาก็เยอะแต่ขอบอกว่าไม่เท่าไรผมจะลุยผมจะแก้แม้ต้องเดินเข้าใส่แต่มีเรื่องเดียวที่ยอมแพ้คือเรื่องหัวใจพยายามฝึกแล้วแต่ก็ไม่เก่งสักทีตกหลุม รักเธอแล้วไม่รู้จะทำไงดีใครเข้ามาจีบเธอมันหงุดหงิดซะไม่มีเมื่อไรเรื่องของเรามันจะลงเอยสักที ไม่ใช่เด็กๆใครก็เรียกพี่ผู้ใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
คุณป้านาอาคุณยายคุณตายังเกรงใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
สู้ได้หมดไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
ไม่ใช่
คะเป็นอะไรลูกชุดอะไรคะรอห้าชุดรอห้า
ชุดอะไร มาคะหนูมารอตั้งแต่กี่โมงลูก
กี่โมง7 โมง
สนุกไหมคะวันนี้
สนุกค่ะ
สนุกมากอ๋ออยากให้มีอย่างนี้ไหมลูก
อยากให้มีค่ะ
อยากให้มีอีกใช่ไหมคะ
ก็ภูมิใจค่ะปกติเขาก็ชอบแสดงออกอยู่แล้วเขาคือม้วนเทปของอะไรของรักในหลวงอะไรเนี่ยเขาจะร้องเพลงได้หมด ร้องจบด้วยเห็นซีดีพ่อหลวงราชินีที่ไหนแม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะพัฒนาเด็กวัดศรีสว่างนนทันค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
แม่เติมจิตค่ะ
มีหลานมาแข่งบ้างคะ
นี่ค่ะดีใจน้ำหลานมากด้วยงานบ่ได้ก็ยังดีใจอย่างมาก
น้ำก้นหลานมากมันบ่
หลานมาเลยค่ะ
แล้วคุณแม่อยากให้มีจัดแบบนี้
แบบนี้ราคาดีแล้วค่ะ
เด็กน้อยได้แสดงออกแล้วค่ะตบมือเชียร์
สีสว่างสีสว่างค่ะสู้
โอ้ ขอบคุณค่ะ
อยากให้เธอรู้สักนิดก็คือทั้งหมดชีวิต แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งหาทางไม่เจอใจที่เคยเข้มแข็งได้ผ่านปัญหามันต่างมากมายทั้งหมดทุกอย่างปัญหาพวกนั้นแค่สบายแต่ที่สุดคงจะไม่พ้นเรื่องหัวใจจะทำยังไงเราทำไงกันดีเราไม่ใช่เด็กๆใครก็เรียกพี่ผู้ใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
คุณป้านาอาคุณยายคุณตายังเกรงใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
สู้ได้หมดไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
แต่พอเป็นเรื่องเธอไม่รู้จะทำไง
เรื่องหัวใจไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ไม่ใช่เด็กๆใครก็เรียกพี่ผู้ใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
คุณป้านาอาคุณยายคุณตายังเกรงใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
สู้ได้หมดไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
แต่พอเป็นเรื่องเธอไม่รู้จะทำไง
เรื่องหัวใจไม่ใช่เรื่องธรรมดา เสียงอะไรอ่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องโอวานะครับ
ขอบคุณค่ะ